สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผมหลอดบางพูนนะครับ วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอประเภทของการต่อตัวถัง เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับว่าคันนี้ต่อตัวถังเป็นแบบไหน การต่อตัวถังของ Isuzu เอ็น เอ็ม อาร์ หกล้อคันนี้นะครับ เป็นการต่อตัวถังประเภทกระบะดัมขนาด สาม คิว นะครับ พื้นที่ สามจุดศูนย์สอง เมตร พอดีกับการบรรทุกจับคู่ของตัวแมคโครตัวเล็กๆนะครับ เวลาสำหรับการรับงานในพื้นที่แคบนะครับ รับงานในเมืองกรุงเมืองหลวง ขุดลอกท่อ ขุดลอกท่อระบายน้ำทางระบายน้ำอะไรพวกนี้ฮะตัวนี้จะจับคู่พร้อมกันเลยนะครับ ในส่วนของกระบะดัมนะครับ ตัวนี้เลยความสวยงาม ผมให้ดูความสวยงามเพราะว่า ประเภทการต่อตัวถังพวกนี้เราไม่ได้มีมาให้ลูกค้าท่านชมบ่อยๆนะครับ การต่อตัวถังของ Isuzu เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงคันนี้นะครับ มีอยู่ สอง ขนาดนะครับ หนึ่ง ขนาดนี้นะครับ ขนาด สามจุดศูนย์สอง เมตร สาม คิว และเรายังมี เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับ ขนาด สี่จุดสาม เมตร หรือ ห้า คิว นะครับ ช่วงกระบะจะยาวกว่านี้นะครับ ยกดัมได้สูงสุดนะครับสำหรับ กระบะ ของคันนี้นะครับ ลูกค้า สั่งให้เราต่อเป็นแบบกระบะดัม ขนาด ห้า คิว นะครับ พร้อมรั้วสองเส้นนะครับ รุ่นนี้เป็นแบบถอดได้ นะครับ ในส่วนของกระบะรุ่นนี้นะครับ เป็นกระบะดัมแบบ ขนาดโชคอัพนะครับ ขนาด หก ตัน นะครับ ลักษณะ <coughs> ของตัวถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อสวยๆครับ งานเนียบๆเลย แล้วก็ พิเศษสำหรับ ลูกค้าที่ มีความประสงค์ที่ต้องการแบบว่าจะใช้ ในการขนบรรทุก ของในส่วนของตัวแมคโครรถตักนะฮะ เราจะทำตัว สำหรับทางขึ้นของรถแมคโครไว้เป็นพิเศษนะครับ คือรถกระบะน้ำนะจะมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือดัมดิน อย่างเดียวนะครับดัมดินน้ำหินน้ำทรายกับอีกรุ่นหนึ่งก็คือสามารถดัมดินน้ำหินน้ำทรายได้ด้วย พร้อมกับบรรทุกในส่วนของตัวแบ็คโฮ นะครับแบ็คโฮตัวนี้ก็คือเราจะทำทางขึ้นมาให้สำหรับตัวแบ็คโฮขึ้นนะครับ <coughs> ขนาดพื้นที่ของกระบะนะครับ ตัวนี้ยาว สี่จุดสอง เมตร นะครับ เป็นดัมขนาด ห้า คิว นะครับ ต่อในส่วนของ กระบะตามความ การลักษณะการใช้งานของตัวผู้ประกอบการนะครับ นะครับ ในส่วนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆชั่วคราว นะครับ แล้วก็ <coughs> อันนี้คือรถที่ ตรวจสภาพมีการจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้บรรทุกคันนี้นะครับ เป็นตู้บรรทุกแบบตู้แห้งสองบานนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับ นอกจากจะมีหมวกสปอยเลอร์สวยๆนี่นะครับ เราจะมีขนาดตู้แห้งสองบานตัวนี้ นะครับ มิติของตัวรถนะครับ ความยาวของตัวถังนะครับอยู่ที่ สามจุดศูนย์สอง เมตร นะครับความสูงรุ่นนี้ลูกค้าสั่งเป็นไซส์พิเศษเลย สูง สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ ตามมาเลยครับ ภายในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมีสลักสำหรับ ตะขอสำหรับบรรทุกไอ้ ล็อกสินค้านะครับ เปิดให้ดูนะครับ เปิดสองบานด้านนี้นะครับ ภายในนะครับจะติดตั้งไฟส่องสว่างให้สองดวง นะครับเพื่อสะดวกในการทำงานยามเวลาค่ำคืน พร้อมทั้งในส่วนตรงกลางเราจะเห็นนะครับเป็น พัดลม ระบายอากาศนะครับ จะได้ ทำงานในระหว่างการทำงานเนี้ยจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับมาก นอกจากตู้บรรทุกสองบานตัวนี้แล้วลูกค้าสามารถต่อได้อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ทีแรกไม่ว่าจะเป็นตัว กระบะบรรทุกกระบะบรรทุกมีคอกนะครับ ได้หลายๆอย่างเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าฝากให้เราจัดทรงด้วยนะครับในเรื่องของ เปลี่ยนขนาดล้อ ขนาดยางให้เป็น ขนาดกระบะ สำหรับใช้สำหรับบรรทุกนะครับ มาดูที่ตัวล้อพร้อมยางนะครับเราจะใส่ด้วยยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบห้า เป็นตัวยางของมิชลินนะครับเป็นยางสำหรับ บรรทุกโดยเฉพาะ ตัวนี้จัดทรงสวยๆนะครับคันนี้เป็นกระบะบรรทุกมีข้างเสริมนะครับ ลูกค้าสินค้าที่ต้องการบรรทุกเนี่ยเป็นสินค้าที่มีน้ำหนักเบา นะครับใช้พื้นที่อยู่ประมาณสามเมตร ตัวนี้เลยตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ ทีนี้ กระบะคันนี้นะครับนอกจากจะเป็นกระบะบรรทุกมีข้างเสริมแล้วตัวนี้นะครับตัวแผงข้าง นะครับเราจะใช้เป็นแบบอลูมิเนียม ข้อดีของกระบะแผงข้างแบบนี้นะครับ มันเป็นแผงข้างที่มีน้ำหนักเบา พอน้ำหนักเบาปุ๊บเนี่ย เราสามารถเพิ่มน้ำหนักสินค้าในการบรรทุกได้เหลือพื้นที่เหลือน้ำหนักที่จะไว้สำหรับบรรทุกได้นะครับ จะพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังอันนี้นะ ที่เราเสริมมาให้ลูกค้านะครับตัวนี้เป็น ไม้นะครับไว้สำหรับรองตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นเหล็กรางรถไฟ เสริมขึ้นมากรณีที่ว่า ต้องการพื้นที่บรรทุกเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเวลาเปิดฝากระบะท้ายออกมานะครับ นี่ที่ดู เราจะต่อแบบตัวนี้สวยๆเลยนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ สามจุดศูนย์สอง เมตรเหมือนกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้มีข้อพิเศษสุดนะครับ อ่าจะเป็นในส่วนของตัวยางที่เราจัดทรงพร้อมกับล้อแม็กอลอยมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ล้ออลอยขอบสิบห้านิ้วพร้อมยางสองสองห้าเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า เป็นยางที่ใช้สำหรับภาคการบรรทุกโดยเฉพาะนะฮะ ตัวนี้สวยงามพร้อมอ่าพอจัดทรงแล้วจะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ